ทุกคนวันนี้นัทจะพาไปวัดจีจีนเกาะค่ะแถวคลองสานค่ะ นัทมาตามรอยหมอผีสาวรีนะคะ ที่เขาบอกว่าวันกินเจวันสุดท้ายค่ะ ให้เรามาบอกกล่าวองค์กิวอ๋องไต่เตนะคะ ว่าเรากินเจครบ 9 วัน 9 คืนแล้วก็ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ชีวิตมีแต่ความสุข คนในครอบครัวก็มีความสุขความเจริญปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดต่างๆของวัดนะคะ มาไหว้ตามนี้ได้เลย และที่โดดเด่นของวัดนี้นะคะ ก็จะเป็นเจดีย์สูง 8 ชั้นค่ะทุกคน เป็นสถาปัตยกรรมที่รวมระหว่างไทย จีนแล้วก็ทิเบตนะคะ ก็คือแต่ละชั้นจะมีองค์เทพให้เรากราบไหว้ขอพรได้ด้วยนะคะ ทั้งเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าจี้กงนะคะ และชั้นบนสุดนะคะ ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุด้วยค่ะทุกคน มากราบไหว้ขอพรกันได้เลยนะคะ แล้วก็วิวสวยมากทุกคนสามารถออกไปชมวิวได้ พระอาทิตย์สวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ลมเย็นมากนะคะ ข้างบน ยังไงกินเจปีนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็มีความ